สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่หน้าวัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ เป็นการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ เริ่มต้นจากสะพานมุกดาหารมาธาตุพนม แล้วก็กลับไปยังสะพานมิตรภาพมุกดาหารสวรรณเขตนะครับนำโดยท่านนายอำเภอนะครับมารอรับคณะ กับพี่น้องชาวธาตุพนมนะครับมาร่วมให้กำลังใจ ตอนนี้รถนำมาถึงหน้าวัดพระธาตุพนมแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวนจักรยานมาถึงหน้าวัดแล้วนะครับ ในการแข่งขันระดับนานาชาตินะครับ เป็นจักรยานทางไกลนานาชาติ